สวัสดีค่ะ เจอกันกับช่อง Saowanee's Fashion คลิปนี้จะพากันไปเที่ยวที่ห้างนอร์ทแลนด์นะคะ ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของเมลเบิร์น จะไปหาซื้อรองเท้าค่ะ ตามแฟนไปทำงานด้วย เลยถือโอกาสรีวิวเสื้อจากในห้างเลยค่ะ จะเป็นเสื้อคอสี่เหลี่ยมด้านข้างเป็นปีกนะคะ แขนเลย ซึ่งก็น่ารักดีค่ะ เสื้อตัวนี้จริงๆแล้วก็จะมีโบผูกเอวด้วยนะคะ สร้างความเก๋ไก๋ให้กับดีไซน์ค่ะ วิธีการทำก็ไม่ยากนะคะ มีวิธีการทำอยู่ในคลิปเลยค่ะ สามารถดูได้ ไปดูรายละเอียดกันนิดหนึ่งค่ะ มาดูรายละเอียดของเสื้อกันนะคะ จะเป็นเสื้อคอสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็แขนเลย ถ้าเปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีปีกห้อยลงมา แต่เวลาเย็บ แต่ในส่วนนี้ก็เย็บนะคะ เย็บลงมานะคะ ด้านข้างของแต่ละข้าง ถ้าเปิดออกก็จะเป็นสองชิ้นนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นสองชิ้น ดีไซน์ก็เก๋ดีค่ะ แบบนี้นะคะ วิธีทำก็ง่ายด้วย ในส่วนของสาบคอ ก็ทำสาบหลบนะคะ เวลาใส่จะปล่อยห้อยลงมาก็ได้ค่ะ แต่ก็จะมีผ้าผูกนะคะ ถ้าไม่ชอบให้ห้อยมากก็ให้ใช้ ในดีไซน์ก็จะมีผ้าผูกเอวนะคะ ผ้าที่ใช้ก็จะใช้ผ้า ถ้าตัวไม่ใหญ่มากก็หลาสามสกรูนะคะ หรือว่าถ้าต้องการให้ยาวมากกว่านี้ก็ซื้อมาสองหลาเลยค่ะ ผ้าที่ใช้แนะนำผ้าที่ทิ้งตัวค่ะ จะตัดออกมาแล้วก็ข้างตัวจะห้อยสวยค่ะ เสื้อตัวนี้ก็จะมีคลิป แล้วก็วิธีวางผ้า แล้วก็วิธีเย็บนะคะ จะบอกไว้อย่างละเอียด ดูได้จากช่องเลยค่ะ ในส่วนของกางเกง ในส่วนของกางเกง ก็จะเป็นกางเกงเอวต่ำนะคะ ซิปหน้า ติดตะขอ เป้าต่ำ ใส่ขอบนะคะ แล้วก็มีหูกางเกงด้วย ด้านข้างก็จะใส่กระเป๋าสองข้างเลยค่ะ ปลายขากางเกงก็จะผ่าหนึ่งนิ้ว รายละเอียดของวิธีการสร้างกางเกงสี่ส่วนห้าส่วน มีอยู่ในช่องนะคะ ได้ทำคลิปไว้ ลองหาดูนะคะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของ Saowanee's Fashion สวัสดีค่ะ